There's a rugged road on the prairie, stretching all across the last frontier.
สวัสดีครับ
There's strangers.
ผมอินทรภูมิแสงดีครับ หรือพี่สีภาคครับ ครับ รายการ XOTV นะครับ เหมือนเดิมเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่กับรถที่ ดูแล้วอาจจะบางคนอาจจะคิดว่า <laughs> ไม่เข้าคอนเซปต์ ใน XO นะครับ ปกติ XO จะนำเสนอแต่รถสปอร์ต รถเรโทรแบบสปอร์ต ซิ่ง ซีดาน อะไรอย่างนี้ที่เคยผ่านๆมานะครับ ตอนนี้เราก็ บอกได้เลยครับว่าคันนี้ มันต้องมีอะไรดีแน่ๆนะครับ เป็น Volk Trasporter Type 3 นะครับ แต่ถ้าเป็น Type 3 ธรรมดาแบบฮิปสเตอร์ขับ ชิลๆกินลมคงไม่ใช่คอลัมน์ Return to Retro ใน XO แน่ๆนะครับ คันนี้ ถ้าเกิดสังเกตเห็นเนี่ยจะมี โลโก้ Carrera ติดอยู่ ก็บางคนอาจจะคิดว่า Porsche Carrera มาติดเล่นๆ เอาติดแบบโกโก้เก๋ๆ จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ คำว่า Porsche Carrera มีความหมายมากๆกับรถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไป ชมกันดีกว่าครับว่ามันมีความหมายยังไง
Is slow, he comes tumbling. When the moon is high, he gives his heart. Roll on, roll on, roll on. Night birds are flying, come on, the light is gone. Hope slowly dying, tell me.
หัวใจสำคัญอยู่ที่อันนี้ ไม่ใช่นะ อันนี้ที่สูบลมจักรยานนะครับ เนื่องจากพี่แดงนะครับ เจ้าของรถเป็นผู้ที่ชอบขี่จักรยานเป็น hobby นะครับอ่ะจุดสำคัญนะครับที่ เป็นหัวใจของ Type 3 คันนี้ นะครับ ก็เปิดมาถ้าคนเล่นก็คงเห็นแล้วว่าหน้าตามันไม่ใช่เครื่องเดิม เป็น Porsche 996 หรือ Porsche 996 นะครับ ตัวปี 2000 คันนี้ไปซื้อรถ Porsche มาจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ตัดครึ่งมาแล้วก็เลาะเอาเครื่องช่วงล่างระบบต่างๆทั้งหมดพูดง่ายคือเอามาหมดเลยยกเว้นคือตัวถังที่ไม่ได้เอามานะครับตัวเครื่องก็จริงๆแล้ว Porsche กับ Volk นี่ก็มันมาจากที่ก็บริษัทเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่าก็แยกลายออกมา Porsche ก็เป็นรถสปอร์ต Volk ก็เป็นรถยนต์นั่ง เครื่องยนต์ก็เป็นแบบ flat six หรือว่า 6 สูบนอน เป็นระบบเรียกว่า water cool คือระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ซึ่งไอ้ Type 3ในเดิมก็เป็นน้ำอยู่แล้ว เพราะว่าระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ยไม่รอดนะครับ เนื่องจากเครื่องอยู่ท้ายมาก แล้วก็รถตู้เป็นทรงที่อับลม ใช้ลมระบายมาระบายความร้อนเครื่องเนี่ยนั่นน่าจะทำได้ยากนะครับ ก็เลยต้องเป็นระบบ water cool นะครับ ซึ่งก็เข้าทางเลย อันนี้ก็คือเป็น 996 เนี่ยก็คือเป็นเครื่อง Porsche ที่เป็น Water Cool ตัวแรกนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้ก็เลยระบบระบายความร้อนเลยไม่มีปัญหานะครับ ก็การวางเครื่องก็ไม่มีอะไรครับ วางให้ได้ center แล้วก็ใช้ทำแท่นเครื่องใหม่ไปหาแท่นเครื่องเดิม ส่วนเกียร์ส่วนใหญ่ก็ที่วางเครื่องซูบารุส่วนใหญ่ชนเกียร์เดิม แต่เนี้ยเกียร์เป็น Tiptronic มาทั้งชุดเลยครับ ก็อย่างที่ผมได้เรียนว่าโอเคคือคันนี้มาครบชุดจริงๆนะครับเกียร์ Tiptronic มา เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้คือว่าส่วนที่สำคัญในส่วนหนึ่งก็คือแอร์นะครับคันนี้ก็ได้ มนเทียนแอร์นะครับอยู่แถวเกษตรนะครับตอนนี้คือเป็นคนที่จัดเต็มเรื่องระบบแอร์คันนี้เรียกว่าหนาวเลย หนาวยันตึ๊ดๆเลยนะครับคันนี้คือค่อนข้างต้องวางระบบดีๆนะครับเพราะรถตู้เนี่ยบางทีที่การวางที่ต่างๆตำแหน่งแผงแอร์เนี่ยค่อนข้างจะต้องเลื่อนนิดนึงนะครับ อันนี้โอเคส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น เรื่องของช่วงล่างนะครับเรื่องช่วงล่างนะครับคันนี้ก็ยังเป็น layout ของ Type 3เหมือนเดิมนะครับแต่มีการปรับปรุงบางอย่าง ที่เป็นของ Porsche นะครับคือระบบเบรกนะครับทั้งหน้าทั้งหลังเป็นของ 996 ทั้งหมดนะครับซึ่งแปลงได้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการแปลงดุมนิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่ยากส่วนเรื่องที่หลายคนกังวลใจคือเรื่องเพลาข้าง นะครับเพลาข้างเนี่ยก็ใช้วิธีการเชื่อมตัดต่อในจุดที่เรียกว่าปลอดภัยนะครับซึ่งผ่านการทดสอบแล้วที่ขับความเร็ว 200 ซึ่งไม่มีอาการสั่น ไม่มีอาการสะท้านอะไรนะครับยังคงนิ่งและเรียกว่าใช้งานได้ตามปกติ นะครับคันนี้ระบบช่วงล่างจะสังเกตนิดนึงว่าท้ายจะค่อนข้างโด่ง หน้าจะค่อนข้างจิกซึ่งอันนี้เป็นเรื่อง คนที่เล่นโฟล์กจะรู้กันเพราะว่าถ้าวิ่งเร็วๆเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยโฟล์กเนี่ยถ้าวิ่งท้ายจะกด เวลาวิ่งท้ายจะกดนิดนึงมันจะพอดีครับแต่ถ้าเกิดว่าเซตไว้พอดีเนี่ยถ้าหน้าเริ่มเหินปุ๊บเนี่ยรถโฟล์กจะไม่เกาะ เพราะว่าหน้าเบาครับเพราะเครื่องมันอยู่ท้าย ซึ่งสังเกตว่ารถโฟล์กเนี่ยจะถ้าคนที่เซตเป็นเนี่ยน่าจะทิ่มๆหน่อย นะครับอันนี้คือหลักนะครับสำหรับรถที่เครื่องวางท้ายนะครับ โอเคก็จริงๆแล้วโดยสมรรถนะเนี่ยก็ถามพี่แดงแล้วโอเคคือสามารถขับขี่ได้ใช้งานได้จริงๆนะครับ รถติดหรือจะวิ่งไปไหนขับใจกับข้าวแอร์เย็นหนาวเลยพี่มนเทียนเคลมว่าหนาว นะครับ เอาไปเลยรับประกันปีหนึ่งนะครับไม่มีเงื่อนไขมีปัญหาเข้ามานะครับแล้วก็การขับขี่โดยรวมนั้นคือเหมือนกับ Porsche สูงๆอ่ะ ว่างั้นเถอะ เหมือน Porsche สูงๆอ่ะนะครับ feeling ก็คือ ขับง่าย torque เยอะ กดมากดมาขับสนุกนะครับซึ่งไม่ต้องง้อเทอร์โบก็ได้เพราะนิสัยเครื่อง Porsche มันจะเป็นลักษณะนี้อยู่แล้วคือเป็นเครื่อง flat torque นะครับถ้าใครใช้อยู่จะรู้ดี ส่วนระบบข้างในก็อย่างที่เห็นนะครับ คือทุกอย่างมาครบคันเกียร์หน้าปัดทุกอย่างขึ้นหมดนะครับแล้วก็ซึ่งจำเป็นแล้วกุญแจก็เอามาด้วย อันนี้จำเป็นนะครับเพราะว่าปกติถ้าเอารถมาเอาระบบมาไม่ครบเนี่ยรถพวกนี้ถ้าเอามาตัดต่อนู่นนี่เนี่ยจะมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดมั่งสตาร์ทให้ได้ก่อนเถอะ นะครับสตาร์ทได้ก็เกียร์ไม่เปลี่ยนไอ้นั่นไม่นี่เครื่องเดินไม่เต็มสูบไม่มีแรงควันดำอะไรพวกนี้แต่คันนี้ไม่เป็นครับคันนี้ทำครบ นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เรียกว่าแบบ จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะครับแต่ถ้าคนรู้หลักและตั้งใจจริงๆเนี่ยมันทำออกมาสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยรถมันจะเปลี่ยนลุคเลย
But it'll color all my weary days, shining finer than this earthly sun, on the long and lonesome road to King.
เป็นไงบ้างครับคันนี้ที่เขาเรียกว่า sleeper นะครับคือบางคนก็จะเรียกว่าเป็นหมาป่าในคราบลูกแกะ หรือบางคนก็เรียกว่าหมกนะครับก็เป็นVolk Type 3 Transporter ที่ทำได้ครบมากๆนะครับซึ่ง คันนี้แน่ๆเลยคือระบบทุกอย่างใช้ได้ นะครับก็จริงๆแล้ว step นี้ยังไม่สุดนะครับถึงทางเจ้าของรถจะมีปรับปรุงอีกนิดหน่อยนะครับแต่โดยรวมคันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับขับขี่ได้จริง นะครับวิ่งความเร็ว200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้โดยที่ไม่มีปัญหาไม่สั่นสะท้านไม่อะไรแล้วก็ขับได้ค่อนข้างนิ่งนะครับแต่ว่าบางคนก็คิดว่า <laughs> top speed จะเอาเท่าไหร่นี่ก็ผมว่ามันเกิน200ไปพอสมควรแต่ว่าทางเจ้าของรถบอกว่านี่ก็ยังเป็นรถตู้ที่ต้านลมก็แค่นี้ก็พอละนะครับรถตู้วิ่ง เอาพาจักรยานไปซิ่งแค่นี้เป็นขับสนุกสนุกพอละอัตราเร่งดีๆหน่อย ปื๊ดป๊าดหน่อยโอเคพอละแล้วก็สำคัญคือสุขใจที่ได้ทำนั่นแหละครับ นะครับก็โอเคครับก็วันนี้ก็จบรายการ XOTV นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้าดูซิว่า XOTV จะมีอะไรเด็ดๆมาฝากอีกนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Dying, tell me how you come riding through. Still surveying the miles left to run on the long and lonesome.